ครับสวัสดีครับผม สวัสดี พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับ BaoRin นะครับ เช้าวันอาทิตย์นะครับวันนี้ก็ พานั่งรถเที่ยวนะครับ ถนนสุขุมวิท อยู่สมุทรปราการนะครับตอนนี้ ปากซอยข้างหน้าเขาเขียนว่าสุขุมวิทซอย 10นะครับ ด้านหลังจะเป็นบางปูนะครับบางปูบางบ่อ เอาไว้โอกาสหน้านะครับจะพา ไปนั่งรถเที่ยวแถวบางปูนะครับ พาเที่ยวถนนสุขุมวิทนะครับไปมุ่งหน้าไปบางนา ตามเส้นทางรถไฟฟ้านะครับสาย สีเขียวเข้มครับ สถานีศรีนครินทร์ ขึ้นสะพานตรงไปก็ไปศรีนครินทร์นะครับ ต้องบอกว่าไม่ได้มานานแล้วนะครับสมุทรปราการ สมัยก่อนเคยทำงานอยู่แถวบางปูนะครับ แต่วันนี้ ไปไม่ถึงบางปู มาเริ่มที่ สมุทรปราการนะครับวันนี้ เส้นทางรถไฟฟ้านะครับสายสุขุมวิทนะครับตอนนี้ก็อยู่ถนนสุขุมวิท ตัวเมืองสมุทรปราการนะครับ มองไปข้างหน้าก็จะเห็นหอนะครับหอชมเมืองสมุทรปราการนะครับ อยู่ฝั่งซ้ายไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า ตึกจะบังหน่อยนะครับ ถนนสุขุมวิทขาเข้านะครับนี่ เห็นไหมครับหอชมเมือง หอดูดาวหออะไรนั่นแหละครับหอชมเมืองนะครับสมุทรปราการ อากาศก็เย็นๆสบายนะครับ ก็วิ่งไปตามเส้นทางรถไฟฟ้าเข้าไปบางนานะครับเส้นสุขุมวิท สมุทรปราการ ตรงนี้จะเป็นแยกปากน้ำนะครับ โอ้เห็นเรือใหญ่อยู่นะครับตรง แยกปากน้ำสมุทรปราการนะครับ รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็วิ่งกันได้สบายๆอยู่ เวลาตอนนี้ก็8 โมง ครับ แยกปากน้ำนะครับ ถนนสุขุมวิท ขาเข้านะครับสมุทรปราการนี่สถานีปากน้ำนะครับ สถานีรถไฟฟ้าสายสีเขียวเข้มนะครับสายนี้รู้สึกว่าจะยาวมากเลยนะครับ เคหะสมุทรปราการไปจนถึงนู้นนะครับคูคต ไม่รู้กี่กิโลเมตรนะครับ บรรยากาศถนนสุขุมวิทนะครับ ขาเข้า สมุทรปราการนะครับมุ่งหน้าไปบางนา ที่ก็ผ่านปากน้ำมาแล้วนะครับ นี่โรงเรียนนายเรือครับ รถเมล์สาย25นะครับวิ่ง จากไหนไปไหนเนี่ย สำหรับเพื่อนๆพี่น้องนะครับที่เคยทำงานอยู่แถว สมุทรปราการนะครับ ปากน้ำสุขุมวิทนะครับ ผมก็มุ่งหน้าไปทาง สำโรงนะครับ ก็พานั่งรถเที่ยวกัน บรรยากาศก็สบายๆนะครับรถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ สถานีนะครับช้างเอราวัณนะครับตรงนี้ จะไปสำโรงนะครับสำโรงก็ชิดขวา ไปกาญจนาภิเษกก็ ซ้ายนะครับ ไปสำโรงสมุทรปราการ ก็ไปตามถนนสุขุมวิทนะครับ ไปตามเส้นทางรถไฟฟ้านะครับ นี่โหสะพานตรงนี้ต้องบอกว่า เยอะจริงๆนะครับ <laughs> พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณนะครับนี่อยู่ฝั่งขวากล้องมองไม่เห็นนะครับ ก็เป็นทางด่วนพระราม2นะครับกาญจนาข้างบนนี้ ก็มาพามาเที่ยวอีกนะครับฝั่งตะวันออกนะครับทางสมุทรปราการ ศรีนครินทร์นะครับ บางนา อาทิตย์ที่แล้วก็ วิ่งถนนศรีนครินทร์นะครับแล้วก็ ศรีนครินทร์ร่มเกล้า ถนนสุขุมวิทขาเข้านะครับ สถานีปู่เจ้า ข้างหน้าก็จะเป็นสามแยกปู่เจ้านะครับเลี้ยวซ้ายก็ไปพระประแดง สะพานภูมิพล ไว้โอกาสหน้าจะมาวิ่งเส้นนี้นะครับเส้นปู่เจ้านะครับ เลี้ยวซ้าย แยกปู่เจ้าสมิงพรายนะครับตรงนี้ ไปกันต่อนะครับ จากแยกปู่เจ้า ถนนเทพารักษ์ออกซ้ายนะครับ ก็มาถึงแยกสำโรงเหนือนะครับตรงนี้เลี้ยวขวาก็จะเข้าถนนเทพารักษ์ ตะกี้เห็นป้ายมันเอามาติดป้าย เป็นป้ายเก่านะครับไม่ใช่นี่ สถานีสำโรงนะครับ โอ้มีคอนโดมิเนียมขึ้นด้วยแถวนี้ เลี้ยวขวาไปเทพารักษ์นะครับ สถานีสำโรงใหญ่ สถานีใหญ่มากเลย สมุทรปราการนะครับวันนี้ถนนสุขุมวิทขาเข้านะครับนี่ตรงนี้จะเป็น ห้างนะครับอิมพีเรียลเวิลด์ครับ ตอนนี้ก็เป็นบิ๊กซี ตลาดสำโรง ถนนก็กว้างนะครับหลังจากสร้างรถไฟฟ้าเสร็จแล้วนะครับนี่ สำโรงนะครับเมื่อกี้ Imperial World ดูที่ป้ายโฆษณา สุขุมวิท 76 นะครับตอนนี้ เป็นฝั่งขาเข้านะครับ มุ่งหน้าสี่แยกบางนานะ ก็นำมาฝากกันนะครับกับ บรรยากาศ แถวสมุทรปราการ ปากน้ำสำโรงนะครับ เผื่อพี่น้องท่านใดที่เคย ทำงานอยู่นะครับแถวนี้มาก่อนนะครับตอนนี้ก็ไปอยู่ต่างจังหวัด ก็จะได้เห็นบรรยากาศนะครับเก่าๆ ตรงนี้ก็เป็นแยกแบริ่งนะครับนี่ เลี้ยวขวาก็ไปถนนศรีนครินทร์ สถานีแบริ่ง ซอยลาซานนะครับฝั่งขวา ถนนฝั่งทางนี้ยังไม่เอาเสาไฟฟ้าออกนะ ตอนนี้ก็มาถึงสถานีบางนา ก็มีสกายวอล์กทางเดินด้วยนะเนี่ย ยาวไปถึง ไหนถึงไบเทคอะ สี่แยกบางนานะครับตรงนี้ ตรงไปก็พระโขนงครับ เลี้ยวซ้ายก็ไป สรรพวุธ เลี้ยวขวาก็ไปบางนาตราด ชลบุรี สี่แยกบางนานะครับรถติด ตรงไปก็พระโขนงนะครับ ผมจะเลี้ยวขวาไปทางบางนาตราด เข้าเส้นบางนาตราดนะครับ โอ้ย้อนแสงเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไปก่อนนะครับไว้เจอกัน คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ วิ่งทางนี้นี่ย้อนแสงนะครับถนนบางนาตราดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด ไลค์กดกระดิ่งนะครับให้กับช่อง BaoRin ด้วยนะครับ สวัสดีครับ